เทสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ลงในบีกเกอร์ จะประกอบไปด้วย น้ำ ไอโอดีนไอออน และโพแทสเซียมไอออน จุ่มแท่งอิเล็กโทรดสองแท่งลงในสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์พร้อมกับให้ไฟฟ้ากระแสตรง ทำให้แท่งอิเล็กโทรดแท่งหนึ่งเป็นประจุบวกหรือขั้วแอโนด อีกแท่งหนึ่งเป็นประจุลบหรือขั้วแคโทด ฝั่งที่เป็นประจุลบจะเคลื่อนที่เข้าหาขั้วแอโนด เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน จ่ายอิเล็กตรอนไปยังขั้วแคโทด ฝั่งที่เป็นประจุบวกจะเคลื่อนที่เข้าหาขั้วแคโทด เพื่อรับอิเล็กตรอนเกิดปฏิกิริยารีดักชัน เมื่อต่ออุปกรณ์เสร็จ ไอโอดีนไอออนกับน้ำจะเคลื่อนที่เข้าหาขั้วแอโนดเพื่อจ่ายอิเล็กตรอน และจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ได้สมการดังนี้ เมื่อพิจารณาจากค่า E0 พบว่าไอโอดีนเป็นตัวจ่ายอิเล็กตรอน เพราะไอโอดีนมีค่า E0 เท่ากับบวก 0.54 โวลต์ ซึ่งมีค่าน้อยกว่าน้ำที่มีค่า E0 เท่ากับบวก 1.23 โวลต์ ทำให้ไอโอดีนไอออนมีความสามารถในการจ่ายอิเล็กตรอนมากกว่าน้ำ และจะได้ผลิตภัณฑ์เป็นไอโอดีนบริสุทธิ์
โพแทสเซียมไอออนกับน้ำจะเคลื่อนที่เข้าหาขั้วแคโทดที่เป็นลบเพื่อเป็นการรับอิเล็กตรอน และจะเกิดปฏิกิริยารีดักชัน ได้สมการดังนี้ เมื่อพิจารณาค่า E0 พบว่าน้ำมีค่า E0 อยู่ที่ลบ 0.83 ซึ่งมากกว่าโพแทสเซียมไอออน ซึ่งโพแทสเซียมไอออนมีค่า E0 อยู่ที่ลบ 2.92 โวลต์ ทำให้มีความสามารถในการรับอิเล็กตรอนมากกว่า ซึ่งค่า E0 จะดูได้จากตารางครึ่งเซลล์รีดักชัน และจะเกิดปฏิกิริยาเคมีได้ผลิตภัณฑ์เป็นไฮโดรเจนและไฮดรอกไซด์
ซึ่งสามารถรวมสมการปฏิกิริยารีดอกซ์ได้จากสมการปฏิกิริยารีดักชันและสมการปฏิกิริยาออกซิเดชันได้ดังนี้ เราสามารถหาปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ใช้ในปฏิกิริยาได้โดยคำนวณหาค่า E0 เซลล์จากสมการ E0 เซลล์เท่ากับ E0 แคโทดลบ E0 แอโนด ซึ่งค่า E0 แคโทดจะเท่ากับลบ 0.83 โวลต์ และค่า E0 แอโนดจะเท่ากับ 0.54 โวลต์ เมื่อนำมาลบกันแล้ว ค่า E0 เซลล์จะเท่ากับลบ 1.37 โวลต์ ทำให้สามารถสรุปได้ว่าปฏิกิริยาเคมีนี้ต้องใช้กระแสไฟฟ้าที่มากกว่า 1.37 โวลต์